เหมือนที่หัดเอาขึ้นวันนั้นน่ะนะดวงติดเยอะแล้วเราไม่ได้เอาออกกันน่ะ
ตอนไหนตอนไหน
ที่วังอ่างอ่ะ
เฮ้ยมีกลิ่นแล้วว่ะ
เนี่ยเลือกตัวสดๆเนี่ย
สองปากนะคะดักไอ้โง่ตายในไอ้โง่ค่ะ2
เนี่ยน้ำสดมากเลย
เดือนค่ะ
คืนนี้เปิดได้เปล่าฮะแสดงว่าเขาไม่ดีแล้วนะเนี่ย
นี่ไม่ได้นอนค่ะ
หนวดผุดนะคะ
เฮ้ยหัวแดงเลยอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้นอน
ไม่นอนเนี่ยมันตายเอกเอาไว้ไม่ได้แล้วเนี่ยโดยมากคุณป่ามันจะไม่ตาย
ผมว่ามันเข้าแต่หัวค่ำหรือเปล่าแล้วมันแน่นมันก็เลยตายเร็ว
เฮ้ยน้ำไม่ก็น้ำมีปัญหา
เออน้ำพี่น่าจะมีปัญหา
เขาสาว
เลย
ไม่ได้เอาเข้าใช่ไหม
ไม่เคยเปิดน้ำเข้าเลยอ่ะ
อวยพร
เอาเหรอ
ไม่เคยเปิดน้ำเลย
เมื่อเปิดแผ่นล่างระบายมันก็ได้พี่มันอาจจะมี
ก็พี่
ของ
ระบาย
ระบาย
แต่ของ
อ๋อตอนนี้กุ้งโตแล้วระบายแผ่นล่างมันก็ได้มันหนักมันอาจจะมีของเสียอะไรเงี้ย
ก็ตัวเท่ามวลบุหรี่ตัวเท่าการบุหรี่
อ๋ออ๋อมันก็มีแหละมันก็มีอยู่
มันจะเสียดายไม่ได้
อ๋อ ก็ออกไปเลยเนี่ยถ้ามันออกมาอย่างแดงก็ออกนะ
เออเนี่ยตายเยอะ ตายเยอะมากเลย
อืม
ตายโง่พี่
อย่างงู
วันนี้ขนาดตายโง่นะ
สองปาก
ถ้าน้ำไม่เป็นไรดักก็ไม่ตายหรอก
เฮ้ยสองปากเลย เออรีบดักอะพี่รีบดักรีบเอาขึ้นเถอะเพราะว่าตายเยอะอะ
เนี่ยแดงก็2 เดือนก็